N24 ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่หมีก็จะมาทำ requiem นะครับผมนะทุกตัวเลยนะครับเป็นถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่าตัวนี้ทำไงตัวนี้ยังทำได้ไหมเวลเท่าไหร่ทำได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ point ที่เราควรจะมีนะครับผมนะอย่างต่ำ300,000นะครับก็จะทำทุกตัวได้ที่พี่หมีจะสอนในวันนี้นะครับผมนะก็คือ 300,000 K point นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวแรกเราจะเอาตัวไหนดีเดี๋ยวพี่หมีจะสอน ให้แบบละเอียดนะครับผม ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า เอาตั้งแต่เปลี่ยนจากคาร์กนะครับผมนะ เปลี่ยนจากฮาร์มอนนะครับเปลี่ยนจากฮาร์มอนเป็นคาร์กนะครับผมนะ เปลี่ยนจากคาร์กเป็นฮาไม่ใช่สิเปลี่ยนจากฮาร์มอนเป็นคาร์กนะครับผมเราต้องมี point นะครับ 100,000 point นะครับผมนะ แล้วก็เลเวลของ ฮาร์มอน requiem เนี่ยนะครับผมนะ ก็การไปตีการไปทำ requiem ตัวนี้ก็ทุกคนคงจะรู้กันเนาะบางคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวพี่หมีสอนก็ได้นะครับผม ก็คือเดี๋ยวเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาแบบละเอียดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวบางคนจะทำไม่เป็นนะครับผมก็คือเราจะมีสมมติว่าเรามีฮาร์มอนเนาะเป็นฮาร์มอนธรรมดาเราไม่มีนะตอนนี้เพราะว่ามัน requiem เราก็เวลสักประมาณ300นะครับให้เราไปตีโจเซฟนะครับผมนะ โจเซฟจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ให้เราไปตีโจเซฟนะครับเดินมาทางนี้เลยนะครับผมนะตั้งแต่อันดับแรกเลยตั้งแต่เป็น noob เลยนะครับผม ก็ มาทางนี้นะครับ ก็มาทางนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือพี่หมีจะเข้าไปตีให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่หมีไม่มีฮาร์มอนนะครับต้องมีฮาร์มอนเท่านั้นนะครับที่ไม่ใช่ฮาร์มอน requiem นะครับถึงจะเข้าไปได้ก็มายืนตรงคุณลุงแก่ๆนะครับก็กด C นะครับก็กด teleport ไปเลยนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้เป็น skill ของ Shadow the World นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสมมติว่าอันนี้เราทำฮาร์มอนแล้วนะครับเราได้ฮาร์มอนแล้วถ้าเราตีโจเซฟเสร็จเราก็จะได้ฮาร์มอน requiem นะครับตอนนี้ทำได้นะครับฮาร์มอน requiem นะ ต่อมานะฮะเดี๋ยวเราจะไปทะเลทรายนะครับเราจะไปทำ ฮาร์มอน requiem เปลี่ยนเป็นคาร์กนะครับเราต้องมีเลเวลของฮาร์มอนนะครับตัวนี้นะก็คือมี skill Thunder นะครับแล้วก็ point 100,000 K point นะครับผมก็คือเลเวล80นะครับของฮาร์มอน requiem นะครับ เราก็จะได้คาร์กมานะครับอันดับแรกเราต้องหาต้น กระบองเพชรนะครับที่มันจะมีโคนนะครับผมนะ มันจะมี เอฟเฟกของรากนะครับขึ้นมานะฮะ เราก็จะมันหาไม่ยากหรอกนะครับไอ้ต้นนั่นไงเจอละนั่นไงนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ให้เราใช้ skill Thunder นะครับ ใส่ที่ต้นนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็จะได้เป็นคาร์กมานะครับผมนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลืมละ เราก็จะได้เป็นคราร์คฮาร์มอนมาแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือพี่หมีมีแล้วนะเลเวลก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วเราจะเปลี่ยนจากคาร์คฮาร์มอนเป็น Ultimate Life Form ยังไงที่มีปีกบินได้นะครับผม ก็คือตัวนั้นเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแบบแพ็คนะครับผมนั่นก็คือ offer นะครับผมนะ เราต้องซื้อนะครับ ก็คือเป็น อยู่ไหนล่ะ ตอนนี้ไม่มีขายอ่ะตอนนี้ไม่มีขายนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าในร้านค้ามีหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะครับผมนะ มันจะอยู่ในช่องเดี๋ยวพี่หมีดูให้นะครับ ช่องนี้ไม่ใช่ นี่มันสกรีนนะครับช่อง combat นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 1,900 หรือเปล่าหรือ 2,000 นี่แหละ Robux นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ ตัวนี้นะ แต่มันเคยมีเป็นแพ็คด้วยนะครับ ก็จะมี เป็นแพ็คอย่างเช่นมีUltimate Life Form แล้วก็ได้เยน 10M เยน แล้วก็ได้ Double Point แบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็ถ้ามันจะทำฟรีได้นะครับ ก็ต้อง rebirth นะครับ เป็นรางวัล rebirth อะไรแบบนี้นะครับสำหรับการทำฟรีนะครับ หรือเป็น event board นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือบอร์ดธรรมดานะครับ event board จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่พวกนี้จะเป็น special board นะครับ ก็คือเป็นบอร์ดที่แบบ ตัว rare หรือตัวใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ หินไอ้ที่มันเป็นรูปหัวใจอ่ะพี่หมีก็ลืมชื่อมันนะครับผมนั่นแหละนะครับ เอาไปทำไม่ได้นะครับ มันใช้กับคางไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือคนทำเกมบอกเลยนะ ไม่ได้นะฮะ หรือใครทำได้ก็น่าจะแปลกแล้วละครับผมนะ ต่อมานะครับเป็น True นะฮะ True ตัวนี้เลยนะครับ ขั้นสูงขึ้นมาเป็นร่าง2ของตัวนี้ก็จะเป็นปีกสีทองนะฮะ ก็จะมี skill อมตะอะไรแบบเนี้ย ก็จะสวยขึ้นมาอีก แบบหนึ่งนะครับผมสำหรับ True นะครับผมนะ เราต้องไปตีคางนะครับผมนะ เพราะว่าคาร์กเนี่ยนะครับจะ drop เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จะ drop ไอ้ True Ultimate Life Form นะครับผมนะ ก็ไม่ยากนะการตีนะครับผมนะ ก็มันจะมี พี่หมีก็ไม่ได้ตีให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าของชิ้นนั้นมันหายากนะครับ เป็นหน้ากากหรือไม่ก็ อยากจะตีให้ดูสักครั้งอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวพี่หมีขอไอ้นี่สักครู่นะฮะ โอเคผมกลับมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมนะ ตัวต่อมาเลยนะฮะ ก็คือฟันนี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแหละฟันนี่เนี่ยจะ drop D4CR นะครับผมนะก็เป็น D4C Requiem นะครับผมนะก็มีวิธีเดียวที่จะได้เขาก็คือ เอ้ยไม่ใช่มีวิธีเดียวมี 2 วิธีนะครับก็คือการซื้อด้วย Robux นะครับผมนะแล้วก็ไปตีฟันนี่นะครับผมจะได้เป็น D4CR นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมนะตัวต่อมาเลยอันนั้นก็คือตัวที่ทำได้ฟรีนะก็คือมี D4CR นะครับผมนะทำได้ฟรีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Shadow the World ก็ทำได้โดย Event Board นะครับ อันนี้ก็เสิร์ฟให้นะครับผม Killer Queen Over Heaven นะครับทำไม่ได้นะครับก็คือ ต้อง rebirth นะครับผมนะ rebirth ตรงนี้นะครับจะได้พวกนี้นะครับ ก็คือ rebirth เนี่ยคือเราเวล1,000แล้วเราก็ปัก rebirth แล้วก็จะรีเป็นเลเวล1นะครับ การที่เรา rebirth 1ครั้งนะครับ เราจะได้ damage มา 7%นะครับ ก็เอา7คูณ5นะครับ ถ้าใคร rebirth ครบแล้วนะครับ ก็คือKiller Queen ก็ rebirth นะครับ แล้วก็หรือจะทำ เขาเรียกว่าเดี๋ยวอันนี้จะสอนนะครับ ส่วน CDR เนี่ยจะทำไม่ได้นะครับผมนะ เป็น stand ที่ถูกลืมนะครับ อันนี้ก็คือจะ rare นิดนึง แล้วก็ตัวนี้ rare มากนะครับ แล้วก็แพงมากนะครับผม โอเค ตัว Killer Queen นะฮะ Killer Queen เนี่ยนะครับผม ก็คือให้เราไปยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เรามี Killer Queen นะครับ เลเวลไหนก็ได้นะครับผมนะ แต่ว่าเราต้องมี point นะครับ 200,000 K point ในตัวที่คนจะทำ Requiem แล้วก็มีเงิน 1 ล้านนะครับผม ก็มายืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับผม แล้วเราก็ให้ Killer Queen เนี่ยครับ Killer Queen Requiem เนี่ยนะครับฆ่าตัวตายข้างนอกนะครับ เราก็จะ warp ไปที่จุดทำ Requiem นะครับผม คลิปพวกนี้พี่หมีมีอยู่นะ มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ มันมีแค่บางตัวที่มันทำไม่ได้นะครับผม ก็ไปเลื่อนดูในช่องของพี่หมีได้ก็เข้าไปหน้าช่องแล้วก็ search เลยครับผม เดี๋ยวจะเจอเองนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ต่อมานะครับผม ต่อมาลืมไป Killer Queen เลย Over Heaven เนี่ยอาจจะมาในบอร์ดอะไรแบบนี้ตามอีเวนต์ได้นะครับ เหมือน SCR อะไรแบบนี้นะครับผม SCR ก็มี Robux แล้วก็บอร์ดแค่นี้นะครับ แล้วก็ rebirth นะครับ สิ่งที่เราจะได้ฟรีนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น GE Over Heaven GE Over Heaven หาไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องถามพี่หมีมาแล้วนะครับว่าสมุด เดวโลใช้กับ GE Requiem แล้วได้เป็นตัวนี้ไหม หรือใช้กับ GE แล้วได้เป็นตัว GE Over Heaven ไหมไม่ได้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ King Crimson Requiem ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น stand ที่ rare นะครับ ถ้าปกติเขาก็จะขายตัวนี้เขาจะขาย 160M เยน ตัวนี้เขาจะขาย 150M เยนนะครับ ถ้าปกติที่มันขายนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือหาไม่ได้แล้วนะครับผม Magician Rain Over Heaven ก็ใช้ magician Rain ธรรมดาบวกกับสมุด เดวโลนะครับผมนะเลเวลไม่จำเป็นนะครับ Make in Heaven นะครับผม Made in Heaven เนี่ยจะใช้กับ เขาเรียกว่า ใช้ซีโมนนะครับผมเลเวลไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้สมุดนะครับ เป็นสมุดของ DO นะครับ สมุด DO Book นะครับ สามารถซื้อได้ใน shop นะครับ โดยคลิกไปตรง Mix นะฮะ แล้วก็ เลื่อนมานะครับ จะมีสมุดขายอยู่นะครับ 30M เยนนะครับ นี่เลยนะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ต่อไป The World Over Heaven ก็เช่นกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับผมนะ Star Platinum Over Heaven นะครับ มีอยู่ เฮ้ยหลายวิธีอยู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นอีเวนต์นะครับผมนะ ก็คือ drop จากธนู Arrow นะครับผมนะ2นะครับ อาจจะมาในรางวัล Rebirth หรือมีในรางวัล Rebirth นะครับ3 Event Board นะครับผม4ซื้อด้วย Robux นะครับผม Silver Chariot ก็มีในอีเวนต์ตรงนี้เลยนะครับทำฟรีได้แค่เก็บ point 900 point ม่วงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ Go Experience Requiem นะฮะ เดี๋ยวจะสอนนะครับ Go Experience Requiem เราต้องมี GE ธรรมดาก่อนนะครับ พอมาถึงตัวนี้เราก็ต้องมี GE เดี๋ยว GE พี่หมีอยู่ไหน ตัวนี้เลยนะครับ มี GE นะครับ มี skill สุดท้ายของ GE นะครับผม แล้วก็มี point 300,000K point นะครับ เป็น stand ที่ใช้ point เยอะมากนะครับสำหรับ GE Requiem นะครับผม ก็บินไม่ใช่บินเดินมาทางนี้แหละ ทางเดินมาทางเนี้ยทางไป เกาะน้ำแข็งนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือสมัยที่พี่หมีเล่นนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือโหดที่สุดนะครับผมนะ แต่ตอนนี้มันก็มีตัวมาทับมันเรื่อยๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็อันนี้เป็น skin นะครับอย่าแปลกใจทำไมของผมเป็นสีเหลืองครับพี่หมีทำไมของพี่หมีเป็นสีแดงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเนี่ยนะครับ แล้วก็ยืนเห็นตรงมุมตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยืนแล้วก็เล็งเล็งไปทางนี้นะฮะ แต่โทรศัพท์ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ไม่เคยลองนะ น่าจะทำไม่ได้นะครับ นี่ต้นไม้สีทองขึ้นนะครับ เราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะ warp มาถึงห้องแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ E นะครับ ฉันต้องการจ่ายเงิน1 ล้านนะเพื่อจะทำ Requiem ก็กดไปเลยนะครับ เราก็จะได้ Go Experience Requiem มานั่นเองนะครับ point ไม่หายนะครับ จะหายแค่เฉพาะแค่เย็นนะครับผมนะ โอเค ถ้าใคร ดูไม่ถึงตรงนี้นะ แสดงว่าไปทำแล้วจะไม่เข้าใจนะฮะ โอเค เนี่ยเราก็จะได้มานะครับผมนี่เลยนะฮะ ถ้าใครไม่อยากฟาร์มยากๆก็ให้เอา Rebirth ปักนะครับผมนะจะได้เป็นเลเวล stand แต่เลเวลคุณต้องไม่ตันนะครับผมนะ แต่เลเวลของตัวละครต้องไม่ตันนะครับ ต่อมา ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ทำไม่ได้แล้วนะ ต้องmedical requiem เนี่ยนะครับ medical หรือ medical requiem เนี่ยนะครับทำไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่ได้แล้ว นอกจากจะมีมาใน Rebirth อะไรแบบนี้นะครับผมนะ Crazy Diamond ก็อยู่ใน Rebirth เลยนะครับตอนนี้ Killer Queen Requiem บอกไปแล้วนะครับ Star Platinum Requiem เป็น drop เป็น Arrow นะครับตอนนี้นะครับ หายากมากๆนะครับ ดีนะที่เขาเอากลับมาให้นะครับ The World ก็เช่นกันนะครับ drop เป็น Rebirth นะครับผมนะ เดี๋ยวข้ามไปตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ Magician Rain นะครับผม Requiem V2 เนี่ย พี่หมีได้มาจากการ Rebirth แล้วตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะครับผม Magician Rain Requiem นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราต้องมี Magician Rain นะครับผมนะ ก็คือ MR ธรรมดานั่นแหละนะครับผม เนี่ย อันนี้คือร่าง Requiem นะ อันนี้พี่หมี Enchant นะครับผมนะ ก็เลยเป็นสีดำๆนะครับผมนะ Enchant เพิ่มความโหดให้เขานั่นเองนะครับ MR พี่หมีอยู่ไหนเนี่ย พูดแป๊บเดียวเสียงเริ่มแหบแล้วทุกคนนะครับ ไหนไหนไหน MR อยู่ไหนนี่นะฮะ พี่หมีเห็นคนเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ1,400สมัยพี่หมีเล่นไม่ถึง1,400นะฮะ พี่หมีก็เลย ย้อนรอยให้ทุกคนดีกว่านะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้อาจจะเป็นเด็กใหม่อะไรแบบนี้นะครับ คนที่รู้แล้วเขาก็เป็น god ใช่ไหมนะครับผมนะเขาไปเล่นเกมอื่นแล้วนะครับผมเกมนี้ถ้าไม่มีอัปเดตเวลเข้ามาเขาก็ไม่กลับมานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มี skill นี้นะครับผมนะเราก็มีเลเวลของเขานะครับ คือเลเวล30นะครับ ก็ต้องมี skill Fireball นะครับถึงจะทำได้นะครับผม ต่อมานะครับ เราต้องมี point นะครับ100,000 point นะครับผมนะพี่หมีแนะนำว่าให้ทำพร้อมกับคาร์นะครับผม ก็คือทำ Harmon Requiem เป็นคาร์นั่นแหละครับ ตอนนั้นเพราะว่ามันใช้ point เท่ากันก็คือเรามี point ทีเดียวเราก็ทำได้ 2 ตัวเลยนะครับผม โอเค เราไปดูกันเลยนะฮะ ก็เดินมาทางเกาะน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ ไปทางเกาะ Death Island หรือเกาะแห่งความตายนั่นแหละนะครับผม มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ นี่เลยนะครับ เก้าอี้ตรงนี้แหละ ม้านั่งอะไรแบบนี้แหละไม่เหมือนมีอะไรตรงนี้นะ นะฮะ ก็เราก็ใช้ skill E นะครับ หรือ skill Fireball เนี่ยนะครับผมนะผ่านไปแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้แล้วนะครับผมนะ มันก็จะอยู่ในกล่องเก็บของเลยนะครับ อันนี้ก็คือพี่หมีมีแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการทำ Requiem นะครับ ถ้าพี่หมีผิดพลาดไปตรงไหนก็ไปย้อนรอยกลับดูคลิปเก่าๆได้ แต่ว่ามันจะอยู่ลึกมากเลยนะฮะสำหรับคลิปที่ทำ Requiem นะครับ มันจะไม่ค่อยปัจจุบันสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็ไปย้อนรอยดูได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าอยากให้พี่หมีทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็คงจะหมดแล้วแหละเนาะสำหรับการทำ requiem นะครับแล้วก็ทำตัวละครนะครับ ก็น่าจะไล่หมดแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.